พวกเครื่องหยอดข้าวมาใส่เครื่องหยอดข้าวมาใส่ล็อกเนี่ย หยอดข้าว ก็จับ
ครับรถไถช่างหน่อง อันนี้รถไถช่างหน่องก็เสร็จสมบูรณ์ครับผม นี่ครับระบบผาน สามารถเลื่อนได้ครับผม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนทิศทางได้
นี่ครับให้ดูใกล้ๆนะครับจะจะ นี่ครับ ระบบกลไกของ รถไถนั่งขับ
เกียร์ก็เข้าง่าย
ช่างหน่อง นี่ครับ ให้ดูโดยภาพรวมครับผม เหลือแต่หลังคายังไม่มุงให้ครับ ระบบไฮดรอลิก รถไถช่างหน่องทุกคัน ดุม คาล้อหน้าจะเป็นดุม รถยนต์ครับดุมรถ ปิกอัพ เป็นของรถยนต์ครับมาขึ้นคอม้าใส่บูทใส่อะไรครับผม นี่ครับดูครับ ดุมรถยนต์คู่คู่นี้จะเป็นคู่ละ
สอง
สองพัน
สองพันกว่า
สองพันกว่าครับผม ดุมรถยนต์ คู่นี้จะเป็นสองพันกว่าของ นิสสันเนาะเป็นของนิสสันบิ๊กเอ็ม รถไถช่างหน่องทุกคันจะไม่ใช้ดุมตลาดครับผมไม่ใช้ดุมกลึง เป็นดุมของรถยนต์ครับผมนี่ครับดู นะครับ
ไม่ใช่ดุมกลึงไม่ใช่ดุมอะไร
เป็นดุมรถยนต์เลยครับ
ไม่ดุม
เป็นลูกปืนนอนครับของรถยนต์จะเป็นลูกปืนนอนครับ ค่อนข้างที่จะ
แข็งแรง
แข็งแรงแตกยากหน่อย
ทนทานทนทาน
รับแรงกระแทกดี ไม่เหมือนดุมตลาดครับดุมตลาดจะเป็นลูกปืนพวง
ดุมกลึงดุมกลึงกลม
ลูกปืนกลมครับลูกปืนพวง
ไม่แต่ยังมีตะพวงหลุด
นี่ครับ โดยภาครวมครับผม ถ่ายวิดีโอให้ดูครับยามค่ำคืนครับวันนี้ ปีใหม่ ได้กลับมาบ้านครับ
เอาทางนี้เอาทางนี้
นี่ครับ จุดผาน เลื่อนผ่านได้ครับผม
เปลี่ยนทิศทางได้
ทิศทางเลื่อนได้ครับผม สอนคันก็ได้ครับผมเนี่ยครับดูครับผม นี่ครับ ทำแบบคล้ายๆรถใหญ่ครับผมดูแขนครับผม แขนยกแข็งแรงเหล็กหนา เหล็กหนาห้ามิลเลยครับผมนี่ห้ามิลเลยครับ เหล็กหนาห้ามิลเลย
ปรับ ถุงปรับต่ำปรับ
มีตัวปรับ
ปรับทั้งคู่
ครับตัวปรับสูงปรับต่ำเอ่อบางเจ้าบางคนเขาก็จะใช้เป็นโชคเนาะ โชคสปริงปรับแต่ส่วนของรถช่างหน่อง ทำไม่เหมือนใครครับผมก็ใช้ปรับธรรมดาเรานี่แหละ เป็นตัวปรับหมุน นี่ครับมีสามตัว แต่ส่วนผานขี้เมา ผานประคองมันจะเป็นสปริง ใช้เป็นสปริง นี่ครับสปริง
คือสามารถ
ยืดหยุ่น
เลื่อนยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นตามสภาพหน้าดิน
ดินแข็งดินอ่อน ดินแข็งดินอ่อน
อ่ายืดหยุ่นได้ ก็คือทำ
หันหันใหม่เอี่ยมเลยหันใหม่
ทำแตกต่างแล้วจากเจ้าอื่นไปครับผม ก็อยู่ที่ใครจะพึงพอใจครับผม นี่ครับผมเหล็กโครงสร้าง
ข้างหน้าเป็น
หลังโครงหลังคาอะไรก็ ใช้เหล็กหนาอย่างเดียวครับผม โครงเสา เหล็กหนาห้ามิล จะมีบางบ้างช่วงเป็นบางชิ้นบางประกอบเป็นเหล็ก นะครับ ดูในภาครวมครับ จะไม่ดีตรงที่ว่าเออ ยางครับผมเป็นยางเก่าครับผมยางเดิมๆจากรถจะมียางใหม่แค่ ล้อหน้าครับผมเป็นยางก้างปลาซื้อให้ใหม่เลยครับ กระทะก็ทำสีให้ใหม่ control control ก็จะไว้อยู่ใต้เบาะครับผม แค่ทำคันคันโยกมันออกมา ไว้ข้างๆคันโยกข้างๆง่ายครับในการใช้งาน
ไม่คิดอะ
ไม่เกะกะ control นี้เป็นคน control แกนเดียวครับผมใช้ยกแค่ผานหลัง ไม่มีผานดันดินครับผมไม่ใช้ control สองแกนเพราะคันนี้ไม่มี ผานดันดิน
อันนี้เขาเร่งเขาเร่งมืออันนี้เขาเร่งมือ
นี่ก็คันเร่งมือ
อันนี้เขาเร่งตีน
นี่ครับ นี่คันเร่งมือไว้ปรับ ปรับแบบถาวร ไว้ในระดับไหน อันนี้คือคันเร่งเท้า เอาไว้เร่งตามที่เราต้องการ เครื่องเป็นเครื่องเอ่อเก้าแรงครึ่งครับผม
อี ที
เครื่อง อี ที เก้าห้า เป็นตัวเก่าครับผม อี ที เก้าห้า ตัวเก่า เก้าแรงครึ่ง ก็ ค่อนข้างที่จะเบาหน่อยหนึ่งนะครับ ในการใช้งาน ถ้าใครเอาไปใช้งานก็ต้องมี อะไรถ่วงสักหน่อยหนึ่งครับผม เพื่อให้มีน้ำหนักในการใช้งานหน่อย ในการเลี้ยวในการอะไร แต่ว่าคันนี้ ยังมีข้อพร่องนิดนึงในการเลี้ยวขึ้น ยังไม่ได้ทำตัวช่วยเลี้ยวครับผม ช่างหน่องบอกว่าจะทำอยู่ครับ ตัวช่วยเลี้ยว นี่ครับผม ครับผมล้อหน้านี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับผม เป็นยางก้างปลา นะครับ ให้ดูในภาครวมครับผม ถ่ายตอนกลางคืนครับก็มี ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ขออภัยด้วยครับ คันนี้เอ่อรอเจ้าของอยู่ครับผม ใครจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าสนใจ คันนี้รถช่างหน่อง ขายครับผม เพราะว่า มีสองคัน ช่างหน่องมีสองคัน จะขายออกคันหนึ่ง นี่ครับผม คันนี้ปล่อยหกหมื่นครับผม ต่อรองได้ครับ ปล่อยทั้งคันครับผม เครื่องพร้อมโครงเลย นี่ครับหลังโครงหลังคา เหลือแค่หลังคายังไม่มุงแล้วก็ตัวช่วยเลี้ยว ให้ดูภาพรวมครับผม นี่ครับ นี่ครับช่าง ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ช่างจะปล่อยครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ คันนี้ ใครมาก่อนได้ก่อนครับผม คันนี้ <laughs> ปล่อยที่ราคาหกหมื่นต่อรองได้ครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เหลือทำตัวช่วยเลี้ยวให้ แล้วก็ มุงหลังคา หรือ ลูกค้าจะไปมุงเอาเองก็แล้วแต่ลูกค้า ราคาก็จะลดลงมานิดนึง นี่ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
ท้ายเครื่อง ท้ายเครื่องพักเข้า คาดไม่แข็งนะคาดอ่อนๆอยู่คาด
ขายตามสภาพครับผม เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆขาย คือขายเครื่องพร้อมโครงเลย เหมาทั้งหมด
คาดไม่แข็งกับคาดมันอ่อนๆนะคาด
ผมปล่อยหกหมื่น ช่างหน่องบอกว่าปล่อยหกหมื่น
คาดไม่แข็งคาดอ่อนเข้าเกียร์ง่าย แต่เข้าเกียร์ง่ายเกียร์
ต่อรองได้ครับปล่อยหกหมื่นต่อรองได้ นะครับเกียร์ เกียร์เข้าง่ายครับผม